รัฐบาลนี้จะอยู่ได้4 ปีเชียวเหรอ
อาจารย์อย่าชี้นำให้พิธีกรรุ่นต่อ
คือถ้าเราคิดถึงความเป็นจริงของสภาพการทางการเมือง ถ้าเราดูการเลือกตั้งนะเราจะเห็นว่านี่เป็นครั้งแรกที่ประชาชนชนะเสียงของพรรครัฐประหาร เพราะตลอดที่ผ่านมาคณะรัฐประหารจะออกแบบให้ตนเองชนะการเลือกตั้งตลอด แต่ครั้งนี้ประชาชน เราคิดถึงพรรคพลังประชารัฐ แม้ว่าจะได้เสียงเขตเลือกตั้งเนี่ย4 ล้านเสียง แต่พอเป็น เสียงของพรรคให้กับพรรคบัญชีรายชื่อ พรรคพลังประชารัฐเหลือแค่ 500,000 เสียง อีก3.5 ล้านเนี่ยหายไปไหน นั่นหมายความว่าประชาชนไม่ได้อยู่ในกลไกแบบเดิมของการเลือกตั้งแบบที่ถูกออกแบบตลอด 70 ปีที่ผ่านมาแล้ว ประชาชน ตระหนักแล้วว่าเสียงของพวกเราเงินก็จะเอา เสียงรัฐบาลก็จะเอา เขาจะเอาทั้งสองทางเห็นไหมครับ คือประชาชนรู้ว่าอะไรเป็นประโยชน์ของตนเองก็เอาอะนะครับ ดังนั้น พรรคภูมิใจไทยเนี่ยได้5,100,000 เสียงจากเขตเลือกตั้ง แต่เหลือเพียงแค่1,100,000เอง จากบัญชีรายชื่อ หายไป4 ล้าน ขนาดได้ยินว่ายิงกันกระหน่ำนะจนกระทั่งล้างเละกันเป็นกองนั่นนะยังเหลือเท่านี้เอง ดังนั้น พอมาถึงตอนนี้เมื่อจัดตั้งรัฐบาลร่วมกัน นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคิดเชื่อหรือว่าจะอยู่ได้เกิน1 ปี หรืออีกไม่กี่เดือนข้างหน้า ปัญหาไม่ได้อยู่ที่พรรคฝ่ายค้านแบบนั้นนะ พรรคฝ่ายค้านไม่มีปัญญาไปล้มรัฐบาลเลย แต่คนที่จะล้มรัฐบาลน่ะหนึ่ง มาจากพรรคร่วมรัฐบาล คุณไม่คิดหรือว่าคุณอนุทินอยากเป็นนายกบ้าง ขนาดมาขนาดนี้แล้ว ขนาดคุณเศรษฐายังอยู่ดีๆยังได้เป็นเลย แล้วคุณอนุทินเป็นใครอ่ะ ลงสนามมานานแล้วนะ จะเป็นบ้างไม่ได้เหรอนะมันก็ทุกคนก็มีความฝันใช่ไหมครับ ความฝันนี่แหละคือความปั่นป่วนวุ่นวายทางการเมืองที่จะเกิดขึ้น แล้วอย่างที่สองปัจจัยของมันก็คือ รัฐธรรมนูญนี้ออกแบบมาเพื่อพวกเขา ไม่ใช่เพื่อพวกคุณ เมื่อรัฐธรรมนูญออกแบบมาเพื่อพวกเขา ตอนที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์อยู่ พลเอกประยุทธ์อยู่อย่างเงียบเชียบ ไม่มีอิทธิฤทธิ์ทางรัฐธรรมนูญใดๆทั้งสิ้น แต่ถ้าคุณไปอ่านรัฐธรรมนูญให้ดีคุณจะพบว่าพี่แกเอ๋ย รัดเชือกหลายบ่วงมากเลยนะ จะลอดแต่ละบ่วงได้นี่เลือดตาแทบกระเซ็นนะครับ ซึ่งบ่วงเหล่านี้ตอนนี้ยังไม่ปรากฏใช่ไหม แต่มันจะต้องปรากฏแน่ๆ ยิ่งสวจะต้องหมดตำแหน่งภายในพฤษภาคม คุณไม่คิดประลองน้ำมือสักตั้งเหรอ มีสวเพื่ออะไร ถ้าไม่ลงทุนเสียบ้าง มาถึงขนาดนี้แล้ว อุตส่าห์กีดกันพิธาไม่ให้เป็นนายก แล้วคุณจะนั่งอยู่เฉยๆเหรอ เงินตั้ง 5,600 ล้านที่เราได้มาเพื่ออะไรนะ สวเหล่านี้อยู่มา 5 ปี เราต้องจ่ายเงิน 5,600 ล้าน รัฐบาลของคสช.นะครับ เขาออกแบบมาที่สร้างความสนับสนุนให้กับเขามาก เดิมทีเขาออกแบบแต่ให้มีสนช.หรือสว แต่ครั้งนี้เขาออกแบบให้มีสภาปฏิรูป ซึ่งได้เงินได้ทองได้ผู้ช่วยเท่ากับสนช.หรือสว เขาเรียกว่าเอาเงินภาษีของเราไปจ่าย2เด้ง เพื่อสร้างคนสนับสนุนให้กับคสช.คุณลงทุนลงแรงเอาเงินประชาชนมากขนาดนี้ คุณคิดว่าอยู่ดีๆจะให้สวรรค์เนี่ยอยู่ที่ใคร เนี่ยคุณจะปล่อยไปเฉยๆเหรอ แน่นอน อุ๊ยโทษที มันไม่มีที่วางขวด สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือรัฐบาลของเพื่อไทยและเศรษฐา เกิดขึ้นมาบนฐานของการไม่ถูกชัยโยโห่ร้องด้วยเสียงประชาชน มีใครโห่ร้องไหม ทุกคนตะลึงงัน แต่ทุกคนยอม เพราะทุกคนคิดว่าดีกว่าที่จะให้เขาคนนั้นมาต่อ แต่ในขณะเดียวกันเมื่อรัฐบาลเกิด อุ้ยหมดเวลา ปกติอาจารย์บรรยาย3ชั่วโมง ให้5นาทีแล้วจะเหลืออะไร
ครับ
พอครับ